มาพูดด้วยกันนะครับ เรื่องของ SHIBA INU โค้งสุดท้ายก่อนจะมีการระเบิดราคา มีข่าวอะไรบ้าง และสิ่งนี้น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวสารของ SHIBA INU ด้วยกันนะครับ เนื่องจาก SHIBA INU เนี่ย ผมว่าน่าจะใกล้แล้วล่ะนะครับ ในช่วงของการระเบิดราคา ราคาปีนี้จะไปได้เท่าไหร่ ต้องดูเหมือนกันนะนะครับ ฉะนั้นเราต้องไปรับชมในช่องที่สองด้วย Amazing Moon Story นะครับว่าแนวโน้มเนี่ยภาพรวมของ Macro นะครับ Economy เนี่ยเป็นไปได้ยังไงบ้างนะครับ ฉะนั้นบอกได้เลยว่าเป็นไปได้มากนะครับ ที่ปีนี้เราอาจจะได้เห็น เขาเรียกว่าการเก็งกำไรอย่างบ้าคลั่งนะครับ บ้าคลั่งมากๆ ขอไปรับชมในคอนเทนต์ที่ช่อง Amazing Moon Story แล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของชิบะนะครับ แล้วเราก็ให้รายละเอียดนะครับว่าเขารออะไร แต่เราไม่ได้ลงรายละเอียดของแมคโครนะ แต่เราพูดว่าชิบะเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาแล้วนะครับ ที่เขาจะทำการระเบิดราคา เดี๋ยวมันมีหลายข่าวมากนะครับ รวมถึงเรื่องของ Baby Doge ด้วยอีกหนึ่งข่าวจะแถมเข้ามานะอ่ะ เราไปรับชมทีละข่าวก่อน มาข่าวแรกนะครับ อันเนี้ยจะเป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการโอน transaction ใหญ่นะครับ ที่จะไปสู่กระดาน Coinbase ก็ข้อมูลมันมีอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่ามันมีการโอนนะนะครับ ซึ่งเป็น wallet ที่ไม่ทราบนะครับว่ามาจากไหนละกันนะครับ เป็น wallet ลึกลับนะครับ ก็ได้ทำการโอนชิบะประมาณ หนึ่งจุดศูนย์หก ล้านล้าน SHIBA INU นะครับ ไปยัง Coinbase ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าช่วงนี้อาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะครับ หลังจาก Non-Farm นะ เราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่า เฮ้ย น่าสนใจเหมือนกันว่าไอ้เงินจำนวนนี้วานจะเอามาเล่นนะครับ ในช่วงหลัง Non-Farm หรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าจำนวนน่ะประมาณ อ่า มูลค่าประมาณ สิบสองจุดหนึ่งห้า ล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งจำนวนของชิบะก็ หนึ่งจุดศูนย์หก ล้านล้านนะครับ ประมาณ หนึ่ง ล้านล้านนั่นแหละ ซึ่งถือเป็นจำนวนที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ถือว่าเป็นเวลาปลายปีแล้วล่ะนะครับ ที่เราจะได้ ติดตามราคาของชิบะในช่วงโค้งสุดท้ายด้วยกันนะครับ ราคาไปได้เท่าไหร่ เราก็ว่ากันเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องไปดูข้อมูลด้วยกันว่าราคาของ SHIBA INU จะเป็นยังไงบ้างนะครับ อาจจะทำให้คุณพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเลย ถ้าคุณคว้าโอกาสนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งรอบของปีนะ ข้อมูลมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกันนะ ในเรื่องของ Coinbase นะครับ ไปข่าวที่สอง ซึ่งเป็นรายละเอียดของ Shiba Eternity นะครับ เขามีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมยังไงบ้าง เพราะวันนี้มีการเปิดให้ดาวน์โหลดทั่วโลกแล้วนะครับ แต่ราคายังไม่มีขยับนะครับ ส่วน ส่วนใหญ่เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ Non-Farm มากกว่านะครับ รายใหญ่น่าจะรอทิศทางของ Non-Farm ว่าเฟดจะมีการพูดอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยหรือเงินเฟ้ออีกหรือเปล่า อ่ะ มารับชมรายละเอียดกันก่อนนะครับ เขาก็มีการเปิดเผยเรื่องของ Shiba Infinity เพิ่มนะครับ ที่จะเกิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ก็น่าจะเป็นวันนี้แหละนะครับ หรือวันพรุ่งนี้นะ ทางอเมริกาน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ ทีมงานได้แบ่งปันรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมนะครับ และการประมวลเพื่อแสดงคุณสมบัติของเกม Play to Earn นะครับ หรือ พี ทู อี นั่นเอง ในทวิตของวันนี้นะครับ ชิบะได้ระบุคุณสมบัติของเกมนะครับ ซึ่งรวมถึงการ์ดเนี่ยที่มีการสะสมถึง ห้าร้อย ใบ ชิโบชิที่เป็น เอ็น เอฟ ที ถึง หนึ่งหมื่น ใบนะครับ และพลังพิเศษ ยี่สิบเอ็ด อย่าง พลังแฝง สิบเอ็ด อย่าง คุณสมบัติของการ์ด แปดสิบเจ็ด แบบนะครับ และคุณสมบัติที่ Shiba Infinity นะครับ ก็จะมอบประสบการณ์ให้กับผู้เล่นไม่มีวันสิ้นสุดเลยนะครับ และเขาก็ได้เห็นนะครับว่าเกม SHIBA INU ได้ตั้งข้อสังเกตในทวิตนะครับ ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้นะครับ รวมถึง Shiba Infinity ทีมงานก็อยู่เบื้องหลังโครงการสกุลเงินดิจิตอลพวก SHIBA INU หรือทีมสุนัขนะครับ ผู้ติดตามว่าเกมเนี่ยเป็นเกมไพ่นะครับ ที่ซับซ้อนที่สุด จะมีการเปิดตัวจะปังหรือแป๊กหรือไม่นะครับ โอ้โห น่าสนใจมากนะครับ ทุกคนก็รอคอยว่า Shiba Infinity เนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ราคาของ SHIBA INU วิ่ง แต่ส่วนตัวผมว่าไม่ใช่นะครับ keyword จริงๆ น่าจะเป็น Shiba Realm นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ Shiba Infinity เกี่ยวกับการเผาก่อนนะครับ เพราะว่า Shiba Infinity มันมีคุณสมบัติอันหนึ่งคือมันจะช่วยในเรื่องของการเผาตัวเหรียญ SHIBA INU ด้วย มาครับเรามาพูดถึงเรื่องของการเผาก่อนก่อนดีกว่านะครับ ก็บอกว่าอัตราการเผาไหม้ชิบะเนี่ยพุ่งขึ้นเป็น หนึ่งพันสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้าดาวน์โหลดนะครับ อย่างเป็นทางการสำหรับเกมในวันที่ หก ตุลาคมนะครับ ก็ ตอนนี้มีการส่ง จำนวนเหรียญนะครับ ไปประมาณ ยี่สิบหก ล้านกว่าเหรียญเลยทีเดียวนะครับ ในตัวของ SHIBA INU ก็มีการเผาเพิ่มขึ้นนะครับ และ อันนี้ก็เป็นเหตุที่ทำให้ ให้ตอนนี้นะครับ เกมของ Shiba Infinity มีความน่าสนใจมากว่าจะมาช่วยให้ SHIBA INU มีการเผามากขึ้น ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็ ต้องไปติดตามในข้อมูลในวันต่อๆไปนะครับ อ่ะ เราไปดูข่าวอีกข่าวหนึ่งก่อนก่อนดีกว่า ก็เป็นข่าวของ Baby Doge นะครับ เนื่องจาก Baby Doge จะเปิด อ่า Baby Doge Manage Swap นะครับ โดยการระบบการ Swap เหรียญเนาะ เพราะในช่วงก่อนหน้านั้นเปิดเรื่องของการฟาร์ม เรื่องของกระดานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็มีการเปิดเรื่องของการ Swap เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็นี่น่าจะเป็นข่าวดีของ Baby Doge นะ ช่วงนี้นะครับ เขาก็กาวเยอะหน่อยนะ นอกจากว่า อีลอน มัสก์ นะครับ ก็ได้เป็นเจ้าของ Twitter นะครับ ซึ่งเราต้องดูกันต่อไปว่า อีลอน มัสก์ เนี่ย จะทำการ กาว Dogecoin ออกมายังไงนะครับ ที่จะทำให้ ให้เหรียญต่างๆ ที่เป็นเหรียญมีมอย่าง SHIBA INU อย่าง Dogecoin เนี่ย ได้มีการขยับราคามากขึ้นนะครับ แล้วผมเชื่อว่า เหรียญ เหรียญมีมเนี่ยแหละนะครับ จากข่าวของ Twitter ของ อีลอน มัสก์ นี่แหละ จะเป็นตัวผลักดันราคาของ เหรียญมีมต่างๆ ที่เคยมีข่าวกับ อีลอน มัสก์ จริงๆนะครับ ก็น่าจะเป็นชิปด็อกชินจานะ ถ้าเป็นไปได้นะ ชินจานะ Baby Doge Floki Dogecoin SHIBA INU นะครับ แล้วก็เหรียญอื่นๆอีกอย่าง อีลอน ก็น่าจะมีด้วย ดังนั้น ต้องดูต่อไปนะครับ กระแสของ อีลอน มัสก์ ก็จะเป็นกระแสหนึ่งที่ข่าวตอนนี้ ถ้าได้อ่านเนี่ย เขาก็จะมีการใช้เรื่องของ อีลอน มัสก์ ค่อนข้างมากนะครับ ก็น่าจะเป็นข่าวนี้แหละที่ทุกคนตั้งความหวังไว้อยู่ว่าหัวหน้าหมู่บ้านจะช่วยปั่นเงินให้เข้ามาในเหรียญมีมยังไงบ้างนะครับ มารับชมในข่าวสุดท้ายกันนะครับ นั่นก็คือชิบะเรียมนั่นเอง ยังไม่เปิดทำการอีกนะครับ ถึงแม้ว่าในตอนแรกทางชายโตชิคุสมะนะครับ ได้ออกมากล่าวนะครับว่าชิบะเรียมเนี่ยแหละนะครับ จะเปิดตัวปลายเดือนกันยา จริงๆตั้งแต่กลางปีแล้วนะครับ บอกจะเปิดตั้งแต่ คิว สอง คิว สาม และตอนนี้จะ คิว สี่ แล้วนะครับ คิว สี่ เดือนหนึ่งเข้าไปแล้ว ยังไม่ทำการเปิดอะไรเลย นี่อาจจะเป็นสัญญาณนะครับของ อะไรสักอย่างหนึ่งที่ชิบะเรียมเนี่ยกำลังรออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่ง ในกลางเดือนกันยายนนะครับ ก็มีเรื่องของ The Merge ไปแล้วใช่ไหม ฉะนั้นเทคโนโลยีของชิบะเรียมเนี่ย ก็จะมีความคล้ายคลึงกับ The Merge เหมือนกันนะครับ คือเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้เลยก็เหมือนกับไอ้ Vasil Hard Fork ของ Cardano อะนะนะครับ ก็จะมีการดึงเหรียญพวกนี้เอาออกมาใช้นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเหรียญน่ะจะไปทิศทางไหนนะครับ เขาก็ต้องดูแล้วแหละว่าจะเก็งกำไรยังไง ผมเชื่อว่าข่าวของชิบะเรียมเนี่ยแหละนะครับ จะเป็นตัวเก็งกำไรที่ดีที่สุดของปีนี้นะครับ รวมถึงอีลอน มัสก์ด้วยที่เป็นเจ้าของ Twitter แต่ชิบะต้องย้ำก่อนนะครับว่าข่าวของอีลอน มัสก์นะครับใน Twitter อาจจะเป็นวิธีกล่าวทางอ้อมนะครับ เพราะว่าชิบะก็จะไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับอีลอน มัสก์แล้วนะครับ เขาเป็น decentralized นะครับ เป็นเหรียญมีมที่เป็น decentralized มากที่สุดนะครับ ฉะนั้นเขาก็จะไม่เกี่ยวอะไรนะครับ แต่ว่ามันยังมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่เทรดอยู่ ถ้าไปดูใน Binace นะครับ ที่คู่เทรดระหว่าง Doge กับชิบะเนี่ย มันก็มีส่วนนะครับ ในเวลาตลาดแดงทั้งสองเหรียญนี้มันจะช่วยกันนะครับ ที่จะทำให้ราคาของเหรียญมีมทั้งทั้งระบบเนี่ยมันขึ้นไปได้นะครับ ก็คือต้องขึ้นอยู่กับว่า Dogecoin จะมาช่วยพยุงราคาชิบะได้ขนาดไหน ในขณะที่ Ethereum ยังไม่ได้ขยับไปไหนเลยนะตอนนี้นะครับ เราก็ต้องดูด้วยกันนะว่า SHIBA INU นะครับ มันมาแน่ๆนะครับ แล้วมันจะเป็นเหรียญที่ที่ทุกคนรอคอยแหละสำหรับปีนี้นะครับ ก็ต้องดูว่าเดือนตุลาหรือพฤศพฤศจิกานะครับ เพราะความเหมาะสมเนี่ยเราไม่อาจจะบอกได้ เราไปทำการวิเคราะห์กันในช่องที่สองดีกว่านะ ในคืนนี้นะครับ ในเช้าวันนี้ที่ผมจะทำการวิเคราะห์ภาพรวมเศรษฐกิจของแมคโครด้วยกัน ว่าเหรียญแต่ละเหรียญจะมีทิศทางยังไง เอาแหละนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ เราก็มีกลุ่มชิบะด้วย ทักมาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็หวังว่า SHIBA INU นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
กระดาน เอ็กซ์ ที เป็นกระดานระดับ tier สอง อยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า เอ็กซ์ ที มีการใช้งานง่ายและมีเหรียญกาวเยอะมากเลยนะครับ รวมถึงมีเหรียญของตัวเองด้วยนะครับ การใช้งานคล้ายๆกับ Binace นะครับ คุณเคยใช้ Binace ยังไง คุณสามารถใช้ เอ็กซ์ ที ดอท คอม ได้อย่างนั้นนะครับ มีทั้ง อ่า Saving นะครับ มีทั้ง อ่า Staking ด้วย นะเราก็มีการใช้ staking พวกฝากยาวฝากสั้นก็ saving นะมี เอ็น เอฟ ที ขายด้วยในนี้นะครับ เราก็มีฟังก์ชันอะไรที่คล้ายๆกับ Binace นะ คุณใช้ Binance ยังไงนะครับ รวมถึงใช้ เอ็กซ์ ที ได้อย่างนั้น มี support ด้วยนะครับ คุณสามารถติดต่อได้เมื่อยามมีปัญหานะครับ เข้าถึงง่ายนะครับ ฉะนั้นมีระบบการเทรดนะครับ เห็นไหมนะครับ มีทั้งกระดาน Spot Future Zone นะครับ คุณจะเทรดเหรียญตามโซนต่างๆได้ Metaverse นะครับ เกส เว็บ สามจุดศูนย์ Grayscale นะ เหรียญที่ที่สาย Grayscale เขามาลงทุนกันนะนะ แล้วก็ Fan Token นะครับ Doge นะ นะครับ Doge นี่คือคู่เทรดเหรียญมีมนะครับ โอ้ก็มีเหรียญกาวเยอะแยะมากมายเลย สามารถเข้าไปหาได้ โอ้โห ขนาดผมหมุนอย่างเงี้ย ผมยัง ยังเลื่อนหลายครั้งเลยนะครับ เหรียญ DAI นะครับ ที่เป็นสกุลของ DAI เนาะ Index นะครับ Index Market นะ ตัวนี้ก็เป็นเหรียญที่เล่นในพวกกองทุนต่างๆนะครับ มันก็จะมีการจัดการนะครับ คุณอยากจะอยากจะเทรด อยากจะอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถเล่นตรงนี้ได้ เพราะว่าเขาจะจัดการเหรียญในกลุ่มเหรียญของให้กับสำหรับคุณนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายนะ เหรียญกาวเหรียญอะไรพวกนี้ มีระบบเทรด มีระบบฟิวเจอร์นะครับ เยอะแยะเลยนะ มี อี ที เอฟ ด้วย มี Margin มี Index นะครับ รวมถึงระบบจัดการกระเป๋าต่างๆนะครับ ก็มีการจัดการกระเป๋าเยอะ Wallet Spot Fiat Margin Future Order อย่างอื่นนะนะครับ ก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ กระดาน เอ็กซ์ ที ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็คุณเคยใช้ Binance มายังไง เอ็กซ์ ที อย่างนั้นก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ แล้วก็มีระบบที่ดีนะครับ ก็กระดานอันนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็มีฟังก์ชันอะไรมากมายนะครับ แต่ส่วนใหญ่ทางแอดนะครับ ทางช่อง Coin New Moon ของเราก็จะใช้ในการซื้อเหรียญกาวนั่นเองนะครับ หรือเหรียญต้นน้ำนะ ฉะนั้นข้อมูลเราฝากกระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม ไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามโฆษณา